ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า บ้ารักชาติ ชื่อศิลปิน ประเทือง เอมเจริญ ขนาดภาพ 154 คูณ 137 เซนติเมตร เทคนิค ผลงานจิตรกรรม เป็นภาพวาดสีน้ำมัน สร้างเมื่อระหว่างปีพุทธศักราช 2506 ถึง 2548 ปัจจุบันติดตั้งอยู่ที่อมรินทร์พริ้นติ้งแอนด์พับลิชซิ่ง ทฤษฎีในการสร้างผลงาน เป็นงานจิตวิญญาณศิลปะ เป็นการพรรณนาที่เป็นการบรรยายจากการได้มองเห็นรูปภาพ เช่น ภาพหัวกะโหลก แสงที่สอดส่องเป็นสีธงชาติและมีรูปร่างประหลาดน่ากลัว มีความรู้สึกถึงความตาย มีการออกแบบมีองค์ประกอบของภาพที่อยู่ตรงกลางทำให้เป็นจุดเด่น มีความสมดุลไม่ค่อนข้างใดค่อนข้างหนึ่ง ผลงานชิ้นนี้ของประเทืองปรากฏแถบสีธงชาติในส่วนพื้นหลังของภาพ เป็นเหมือนริ้วแสงส่อง มาเป็นสีธงชาติไทย ซึ่งตีความได้ไม่ยาก ศิลปินต้องการสื่อถึงธงชาติไทยอันโยงไปถึงชาติไทยเมื่อรวบรวมกับสัญลักษณ์หัวกะโหลก มือ มีด ลูกระเบิด และรูปร่างของตัวประหลาด ทำให้ความสามารถตีความถึงสภาพความเลวร้าย อัปยศ กลิ่นอายของความสูญเสีย และความตายที่ปรากฏขึ้นภายใต้บริบทของชาตินิยมในสังคมไทย ศิลปินนำทัศนธาตุองค์ประกอบศิลป์มาใช้ให้เกิดความสัมพันธ์กัน ให้ผลงานมีเอกภาพ จุดเด่น และความกลมกลืนอย่างลงตัว ภาพนี้ศิลปินแสดงถึงสภาพปัญหาในสังคมไทย มีการใช้สีน้ำมันในการสร้างสรรค์ผลงาน จัดเป็นภาพที่สวยงามสื่อความหมายได้หลากหลายความหมาย และเป็นภาพที่สื่อความหลากหลายได้อย่างลึกซึ้ง